สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจินาแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ คลิปนี้ก็โรตีอีกแล้วนะคะทุกคน แต่รอบนี้สำเร็จนะคะ ดูกันนะคะ มาเป็นใยเลยค่ะ เพิ่มเติมคือนมข้นโฮมเมดค่ะ ลองกันนะคะ มาเริ่มกันนะคะ วันนี้ลัดค่ะทุกคน ไม่มีการนวดผสมแป้งนะคะ แต่เรามาถึงขั้นตอนคลึงแป้งเลยค่ะ ก่อนอื่นก็แบ่งแป้งเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมนั้นพี่ก็ได้ลงใต้คลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูไปชมกันได้เลยค่ะ พี่ทำโรตีบ่อยมากเลยใช่ไหม หลายคลิปด้วย เพื่อนๆทุกคนคงจะสงสัยแล้วว่าทำไมพี่ถึงชอบทำโรตีมาก พี่บอกความลับอย่างหนึ่งให้ทุกคนทราบเลยนะคะว่า ก็เพราะสามีพี่เขาชอบโรตีจานาค่ะ แต่เพราะพี่ทำออกมาแบบแป้งหนาแล้วก็แข็ง พี่เลยไปทำโรตีปาแยอย่างที่ทุกคนเห็น สำหรับโรตีจานา พี่ต้องทำใจนานมากเลยนะคะ ทุกคนกว่าจะทำใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้พี่จะลองทำแบบนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับการทำครัวซองแบบประยุกต์ แต่อันนี้จะไม่มีส่วนผสมของยีสต์ ชมการทำงานของพี่ตามภาพเลยนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็ทาเนยเข้าไป หลังจากที่เราแผ่แป้งแล้วก็ลองทำอีกอันหนึ่งให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ใช้ไม้คลึงแป้งให้แบน ได้ระดับหนึ่ง จากนั้นก็ทาเนยเข้าไปให้ทั่วถึงนะคะ แล้วโรยด้วยแป้ง แล้วก็วางเรียงเป็นชั้นๆนะคะ ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็เอาส่วนที่เป็นเนยเข้าหากัน จากนั้นก็กดๆให้แป้งเป็นวงใหญ่หน่อยนะคะทุกคน กดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดด้วยพลาสติกแรป ใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีหรืออาจจะค้างคืนก็ได้ ให้เขาเซ็ตตัว แล้วก็มาแผ่แป้งกันต่อนะคะ ทำโรตีแบบนี้จะง่ายมากสำหรับโรตีจานา แบบที่เขา แผ่แป้งหรือสะบัดแป้งพี่ก็จะหัดทำเรื่อยๆนะคะทุกคน แล้วก็จะมาอวดให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมถึงพัฒนาการการทำโรตีจานาของพี่ เผื่อว่าวันหนึ่งกลับไปเมืองไทยเนี่ยตอนเกษียณแล้วไม่มีงานทำ พี่จะได้สะบัดแป้งโรตีขายหน้าบ้าน หรือไม่ก็เปิดร้านเสิร์ฟพร้อมชาเย็นหรือชาร้อน หรือไม่ก็อาจจะขายกาแฟพร้อมในตัวเลยนะคะ ก็น่าสนใจดีว่าไหมคะทุกคน จะว่าไปแล้วขั้นตอนการทำโรตีแบบที่พี่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะยุ่งยากไปหน่อยนะคะ แต่ออกมาดีงามมากๆเลยขอบอก สมมุตินะคะทุกคนสมมุติว่า ถ้าพี่ยังอยู่ที่เมืองไทย และตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ไทยนะคะ งานแบบนี้งานทำโรตีจานาแบบนี้จะไม่อยู่ในหัวพี่เลย เพราะหาซื้อก็ง่ายมากเลยนะคะ โดยเฉพาะซื้อแบบถุงแช่แข็งสำเร็จก็ได้ แถมราคาก็ถูกแสนถูก เมื่อก่อนตอนอยู่ที่ไทยเนี่ยด้วยความที่บ้านพี่จะอยู่ไม่ไกลจากด่านตากใบและด่านโกลก พี่เลยจะซื้อโรตีจานาแบบแช่แข็ง ซื้อมาหลายถุง แล้วตุนไว้เขาจะอร่อยมากเลยนะคะ แบบว่าเนยเน้นๆ เมื่ออยู่ที่นี่ก็มีให้ซื้อเหมือนกัน แต่ราคาเขาก็จะประมาณสองเท่าจากเมืองไทย สำหรับบางท่านอาจจะคิดว่าซื้อกินง่ายกว่าว่าไหม แต่อย่าลืมนะคะว่าร้านเอเชียเท่านั้นที่มีขาย แล้วร้านเขาก็อยู่ไกลจากบ้านพี่มากเลยค่ะ ที่สำคัญประเทศแถบนี้ก็เขาจะทานแป้งเป็นอาหารหลัก เมนูขนมปังเนี่ยเยอะมาก ก็เพราะแป้งราคาจะถูกนั่นเองนะคะ ราคาแป้งสาลีอเนกประสงค์กิโลกรัมละแค่ สามสิบห้า เซนต์ หนึ่ง ยูโรก็เท่ากับ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาท ก็ตกกิโลกรัมละ สิบ กว่าบาทเอง ทำโรตีออกมาได้เยอะมาก วัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยาก แถมทำเองทานเองแบบนี้ ทั้งปลอดภัยประหยัด ยิ่งช่วงกักตัวแบบนี้ด้วยแล้ว โรตีจานาก็เป็นทางเลือกที่ดีได้เลยค่ะ อันนี้ก็เข้าเรื่องต่อเลยนะคะ เราตัดให้เท่าๆกัน ของพี่แอบลำเอียงบ้างไรบ้างนะคะ แล้วแต่ความแม่นยำความเสถียรของมือเลยนะคะทุกคน จากนั้นก็ รวบหัวรวบท้ายให้ปิดแล้วทำให้เขาเรียบเป็นวงกลม จากนั้นมาแผ่แป้ง จะโรยหรือไม่โรยแป้งก็ได้นะคะ แผ่เสร็จก็เอาลงกระทะเลย ให้เขาเหลืองกรอบทั้งสองด้าน เป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำโรตีจานา ดูกันนะคะ มาเป็นใยเลยค่ะ เพิ่มเติมคือนมข้นโฮมเมดค่ะ ลองกันนะคะ ชิมดูได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ